พี่ผัดอันนี้เราเราเราต้องบอกข้อเสนอข้อชี้แนะว่าเราเปิดร้านอาหารคืออย่าให้ลูกค้ารอนานเกินไป
อยู่ ยังไง เออ
เธอรู้ไหมว่าเด็กเสิร์ฟอ่ะเขาลำบากแค่ไหนฉันจะให้เธอไปทำแบบที่เด็กเสิร์ฟทำทุกอย่าง
ใช่ เงียบแล้วฟัง จะได้รู้ไงว่า
จะได้วีนได้ไง
ว่าเขาลำบากขนาดไหน
ฮึบ
คนเดียวด้วยเนี่ย
ฮึบ ฮึบ
เริ่มจากก่อถ่านก่อไฟกันเลยจ้า นี่แหละค่ะต้องโดนร้อนๆแบบนี้นะคะ จะได้รู้ว่าน้องๆพนักงานเสิร์ฟเนี่ยเขาลำบากกันขนาดไหนวีนนักใช่ไหมอ้ายอ้ายอย่านะทองทอง
เดี๋ยวก่อนนะ
วีนนักใช่ไหม วีนนักใช่ไหมเป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
ทองเซอร์เซอร์
สู้ตาย
ทองเซอร์เซอร์
สู้และตายไปเลย
ทองเซอร์เซอร์
สะใจจริงๆ
ไปเลยไปเลยไป
ไปเลย
โอเค
สงบจิตสงบใจได้แล้วค่ะมาค่ะธงธงมานั่งคุยกัน
ขอบคุณค่ะไม่เพราะว่าธงหิวไงฉันจะบอกว่าเธอเนี่ยอย่าไปวีนเด็กมาก
ใช
มัน่ตั้งกี่โต๊ะเนี่ยดูดิเนี่ยกี่โต๊ะ
น้องเขาเหนื่อยมาก
น้องเขาเหนื่อยนะเธอ
เราก็ต้องอธิบายให้ธงธงฟังว่าน้องเขามาทำงานเนี่ยก็เพราะว่าเขามีฝันไงธงธง
เด็กทุกคนน่ะเขา
เขาก็มีความฝันของเขา
ใช่ไหมอ้อ
มาที่เราก่อนฝันว่าอยากเป็นอะไรเราอะ
คิดว่าตัวเองอะอยากเป็นนักกีฬาพอเขามีกีฬาสีอะหนูก็ไปสมัครแล้วหนูก็บอกกับตัวเองว่าหนูว่ายน้ำเก่งคือด้วยความซนและแข็งแรงอะคนก็คิดว่าสีแดงอะหนูต้องชนะแน่ๆก็ไม่รู้ว่าเราก็ว่ายไม่ไม่ยังไม่แข็งอะอันนี้ก็ปล่อยตัวปี๊ดกระโดดตุ้มสระน้ำมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมไอ้แท่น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 อะแล้วอย่างเงี้ยสมมตินี่เป็นปลายทางสระอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ฉันว่ายจ้วงไปวังวังวังฉันแตะขอบสระก่อนน่ะ
จริงเหรอ
แล้วขึ้นมากลายเป็นว่าทุกคนว่ายไปอย่างเงี้ยหนูว่ายตัดไปอย่างเงี้ย มันก็สั้นไง
เออความขโมนอ่ะเนาะ
โอ้แล้วก็คิดเป็นคนเป็น
ความขโมนจริงๆ
ดีใจใหญ่เลย
เก่งเก่งมากแล้วก็พอแตะปุ๊บนี่ไงบอกเลยนี่ไง
กูชนะแล้ว
กูชนะเลยอายมากเลือกสาวเจ้าสาวกำลังดังไปดูป่ะ
ไอโกะ
คือตอนนั้นน่ะฝันว่าอยากจะเข้าในวงการเพราะเห็นในโทรทัศน์อุ้ยคนนั้นสวยคนนี้หล่อตอนนั้นน่ะอยากจะเข้าแต่ไม่รู้จะทำอะไรการทำงานในวงการมันทั้งมีความสุขความเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมหมดเลยเนาะพี่เนาะถูกไหมเออ
ดาราที่แต่งคนแรกคือใคร
เทย่า
เทย่าโรเจอร์
เออทีวีภูคุณหญิงตอนสมัยก่อนมีหนังสือคุณหญิงไง
ทีวีภูปิดตัวลงเพราะโย่นะ
อยู่ได้จนทุกวันนี้ ยี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
คือตอนเด็กๆอ่ะ คือเกิดมาเป็นลูกศิลปินพ่อแม่เป็นพระเอกลิเกนางเอกลิเกเป็นเจ้าของคณะเสร็จเรียบร้อยเราก็รู้สึกว่าเราชอบการแสดง ดาราที่รู้จักคือจารุณีสุขสวัสดิ์ชอบมากจาก
อย่าบอกนะว่าคิดว่าเหมือนจารุณี
ที่หนูหนูว่าหนูเหมือนจารุณี
โอ้ย
หนูมีความรู้สึกจารุณีสุขสวัสดิ์เป็นลูกคนจนแล้วแต่ต้องมาเป็นดาราได้หนูมีความฝันแบบจารุณีว่าสักวันหนูจะได้เป็นแบบจารุณีสุขสวัสดิ์เด็กชายขุนพลฉ่ำเย็นอุณาหนูก็ชอบตอนมีรถแห่แล้วก็อยู่ว่าโอ๊ยฉันสักวันฉันจะเป็นแบบเด็กคนนี้แล้วแต่พัฒบูหนูเข้าวงการหนูแบบ Amazing มาก
เข้าวงการจากอะไรอ่ะ
คนตลกเรียนหนังสือเป็นคนที่อารมณ์ดีและเป็นคนที่สนุกสนาน เพื่อเขียนชื่อมาประกวดที่เส้นอวอร์ดมีเสนาต่างๆมาเป็นกรรมการ เออแล้วหนูว่ามาสมัครแล้วหนูเข้ารอบสิบสองคนสุดท้าย
แล้วเป็นไงบ้าง
แล้วคุณจตุรงค์ก็รับไปอยู่ด้วย คนเนี้ยให้คนคนชื่อผัดไทยให้คะแนนคนได้ที่หนึ่งชนะ
อ้าวตายแล้วทำไมอย่างนั้นล่ะ
แล้วมาให้ฉันแพ้
เขาจำฝังใจ
เรื่องแรกที่เล่นในภาพยนตร์คือพางชมพู
อ้าวเรื่องเป็นภาพยนตร์เลยเหรอหนังเหรอ
อ้าวหนังหนังหนังเลยออกก็ไป
หนัง ดารานะฉันคือดารา
ก็เจอพี่ม้าออนภา
หลงตัว
ดาราท่านหนึ่งอ่ะเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ไง
ครับ ที่พี่มากันเนี่ยขอไม่เก็บได้ไหมครับ
อุ้ย
ถ้าเรียกว่าพี่เก็บตังค์เถอะ
เออ
เกรงใจอ่ะเอางี้แล้วกันนะธงมีอะไรให้ช่วยบอกแล้วกันเนาะ
ใช่
เออมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอ้โหพอดีวันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยครับขาดคนล้างจานขาดคนล้างจาน
ฮะงั้นเราก็ต้อง
แล้วก็ ล้างจาน
ล้างจาน
งั้น
เอาเล
เอาเลยเหอะ
ย เดี๋ยวพี่กับพี่ผัดไทยจะไปช่วยเขาล้างจานแต่โอ้ไม่ต้องล้างจาน
อ้าวทำไมอ่ะ
มึงล้างส้วม
อุ้ยทำไมมาตกที่ฉันล่ะ
เข้าไปเลย
แล้ววันนี้ต้องบอกว่าอิ่มจริงๆใครสนใจอยากจะกินหมูกระทะ
ได้ค่ะ
น้ำจิ้มสูตรของทางร้านเอง
ตั้งใจปิ้ง
ถูก
ราคาเริ่มต้นที่
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ เปิดเวลาสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนบางทีอยู่ถึงตีสองตีสามเขาก็อยู่เพราะว่า
ยาวได้ยาวได้
เขานอนที่นี่เนาะ
ค่ะเพราะฉะนั้นใครผ่านไปมาหรือดูคอนเสิร์ตใกล้ๆนะตรงราชมังแล้วแวะมาทานที่นี่ได้ตั้งใจ
ก็ ได้
ใช่ค่ะ
ปิ้งนะคะ อ่ะและสำหรับร้านค้าร้านไหนอยากจะให้พวกเราไปกินฟรีแบบนี้ <laughs> เราก็ยินดีเชิญถึงตัวจะแตกก็แดกต่อตามช่องเราได้นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกด
เชิญ
subscribe ด้วยนะคะกับรายการ
ได้ค่ะ
เอาเลยเหอะ
เอาเลยเถอะ รักค่ะ
ยินดีค่ะ